สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> โอ้ยพี่น้องฉันไม่เกือบใจขาด รอนะจ๊ะ รออาจารย์แม่นบนดู อาจารย์ก็ได้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็ได้เนาะว่ะอืมมามามาย้ำเข้ามาใกล้ๆ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้นะคะ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับใครๆที่ โอ้โห คอมเมนต์ถล่มทลายพี่เป้รออาจารย์ แม่นบนพี่เป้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  พี่เป้ก็รอเหมือนกับทุกคนนั่นแหละทุกคน พี่เป้ก็รอรอ รอ เพราะว่าทำไมวะพี่เป้ก็อยากทำคลิปเหมือนกัน เหมือนแกล้งอาจารย์ก็นะคะ ก็มาแล้วค่ะ ได้ปุ๊บพี่เป้ก็แบบ มาอัปเดตให้กับทุกๆคนทราบทันทีนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอให้ทุกเจ้าหมาน ขอให้ทุกเจ้าเฮงด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือ บ่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขสิออกหยังนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นแค่การคิดวิเคราะห์แยกแยะ ตามสูตรของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์ของแต่ละสำนักเท่านั้น มันอยู่ที่ดวงไผดวงมัน หมานไผหมานมันในพี่น้องเออขอให้พี่น้องโชคดีมักกะตามบ่มักกะพาน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ ชื่อว่าจังเลยแหละวะ <laughs> ชื่อว่าจังเลยแหละวะ อาจารย์บอกว่าอ่ะตามนี้ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ แต่วันนี้ ไม่มีชุดสามตัวเด้อเพิ่นว่าเออบ่มีกับบ่มีดอกสองตัวก็เหี่ยมาเถาะว่ะเยซูเอา <laughs> บ่มีสามตัวกับสองตัวก็เอามาเถาะอาจารย์ว่ะ เพิ่นก็เลยเพิ่นลงให้แล้วนะคะ ก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับพี่เป้ด้วยนะสำหรับอาจารย์แม่นบนนะคะ หลายๆคนก็คงเคยเห็น คลิปที่พี่เป้ทำคลิปขึ้นมาเนาะสองสามคลิปที่ผ่านมาก็ถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าได้และก็ โดนๆนะจ๊ะ แต่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะ เราไปกันต่อเลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะวันศุกร์ขอให้สุขสมหวังสุขุสุคนขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปัง อาจารย์แม่นบนบอกว่าลาวพัฒนาวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนี้ค่ะ สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง และ เก้า สอง วันนี้ผมชอบเลขสองอาจารย์ว่าจังซี่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้สูตรของอาจารย์แม่นบนคือเด่นสองวิ่งสองรูดสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง และ เก้า สอง ไม่ลืม อีกคือเก่าคือชุดเน้นนะคะชุดเน้นบนล่างชุดเน้นบนล่างนะจ๊ะเน้นที่สี่สองหกสองแปดสองกันเบิ้ลสองสอง ตามนี้คือชอบมากเน้นและหนักที่สี่สองหกสองแปดสอง กันเบิ้ลสองสองนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้วันศุกร์ทุกคนชอบเลขตัวไหน ทุกคนชอบเลขตัวไหนก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนแต่ที่แน่ๆตรงกันตรงสี่สองนี่แหละสี่สองนี่เริ่มมาแรงนะสี่สองเริ่มมาแรงแล้วนะคะทุกคนค่ะฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เอาจังไดแลนบันนี้ เอาจังไดแลนบันนี้ <laughs> พี่น้อง และนะคะและยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากทางบ้านที่ส่งเข้าประกวดด้วยนะ เอาไหม เอาไหม สวยด้วยนะซึ่งงวดที่ผ่านมาเขาก็มีนะเออเผื่อมีตรงกันนะคะทุกคน เอาแล้ววะหมานไผหมานมันโศกไผโศกมันเด้อพี่น้องบอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังก็ตามขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปัง สำหรับพี่เป้ส่วนตัวด้วยนะส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวพี่เป้อะคือ วิ่งสองเอ้ยไม่ใช่วิ่งสี่รูดสี่ไปแล้วนะคะ วิ่งสี่รูดสี่ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนเนาะขอให้มีแบบว่า ตังร่วมทำบุญร่วมทำบุญกันเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกันมื้อนี้ จังว่ากันให้เลขลาวออกซะก่อนจังว่ากันดอกพี่น้อง <laughs> เลขลาวออกซะก่อนจังว่ากัน เนาะ เฮ็ดจังไดวะเฮ็ดจังไดวะ <laughs> หลายคนที่ทักมาจากเข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่มใช่ไหม ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะก็ เอาเป็นว่า เลขลาวคืนนี้ออกก่อนเนาะ ถ้าถ้าถ้ามันเฮ้ยอะไรเงี้ยถ้ามันเฮงถ้ามันปังถ้ามันได้ถ้ามันโดนพี่เป้ค่อยจะเปิดรับเข้ากลุ่มนะคะก็คนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็เกาะแน่นๆนะ <laughs> อย่าไป คนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็คือเกาะแน่นๆนะถ้าออกไปแล้วพี่เป้บล็อกนะ <laughs> ที่สิว่าอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะโศกไผโศกมันหมันไผหมันมันขอคือตื่นเต้นแถววะเออ เอาสรุปเลยซุมเจ้าซื้อหยังกันละมื้อนี้นะ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเนี่ยเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลข ลาวพัฒนาเย็นนี้ว่าชอบเลขไหนเนาะว่าชอบเลขไหนก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ พี่เป้ก็ฟ้าวขนาดได้นี่นะฟ้าวขนาดตั้งแต่เศร้าๆตั้งแต่เศร้าๆแล้วรออาจารย์ก็หัวเราะไปหัวเราะมา ทักไปก็ทักมาชีลงก็โบลงจานกระไดตัวว่าสิแหละจากจานกลายเป็นถ้วย <laughs> จากจานกลายเป็นถ้วยกลายเป็นซ้ำเลยเนาะตัวว่าสิแหละ พี่น้องเพิ่นก็ถ่าอยู่ได้ว่าอ่ะเพิ่นว่าสิแหละลงเพิ่นก็เลยลงให้เพิ่นแกล้ง เพิ่นก็จะสั้นแหละพี่น้องแต่ถ้าแบบ หัวกะทิเนาะ บอกว่าไผก็ตามแล้วว่ามือนี่ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้หมาน ก็เดี๋ยวสำหรับแอดฟินิกเดี๋ยวพี่เป้เอามาฝากนะ ของแอดฟินิกก็ยังไม่ลงนะจ๊ะของแอดฟินิกก็ยังไม่ลง เอาจังไดล่ะ เน้นนะคะเน้นสี่สองหกสองแปดสองนะเน้นสี่สองหกสองแปดสองนะจ๊ะสำหรับอาจารย์ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีนะจ๊ะทุกคนจ๋า ซื้อยังก็ตามเลยเนาะอ่ะ สำหรับ ชุดเน้น มันไม่เคยทันสักทีนะชุดเน้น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 น่ะบางทีมันทุ่มแล้วอ่ะบางทีแบบหวยมันจะออกแล้วเนาะเขาอาจารย์เข้ามาเน้นให้ก็แบบ มันเย็นอ่ะบางทีมันทำมันทำคลิปไม่ทันบางทีพี่เป้ก็ไม่ค่อยสะดวกแต่มันก็อยู่ในนี้แหละมันอยู่ในชุดเต็มนี่แหละทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันนะจ๊ะไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางมาฝากกันแบบ จริงๆแบบนี้ตลอดแหละนะคะก็ฝากดูคลิปอื่นด้วยนะไม่ใช่จะดูแต่คลิปลาวพัฒนาเด้อรัฐบาลไทยกับเบิ่งให้ผู้ค่าเนี่ยเด้อจะบอกให้เออแล้วเบิ่งแต่ลาวแหละ รัฐบาลไทยก็เบิ่งให้แน่กัดคอเด้นี่ไปเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปเฝ้าเฝ้าไปจัดการเฝ้าไปเสียค่าหน่วยกิตไป